กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ บ่ว่าจะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวเหมยบ้านป่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อกับสาวเหมยมื้อนี้สาวเหมยก็ได้มาหาทางน้องจิมมี่เพิ่นเนาะ ก็คือทางสาวเหมยก็ได้มาหาทางน้องเพิ่นก็เทื่อหนึ่งแล้ว นี่ก็เป็นเทื่อที่สองเนาะ เพราะว่าทางมี FC หลายๆท่านเนาะที่เพิ่นได้เข้ามาบอกว่ามาหาทางน้องจิมมี่แหน่ว่าซั่น มาถามเรื่องราวข่าวคราวของทางน้องเพิ่นแหน่ว่าเป็นจั่งใดเนาะ กกปลายสาเหตุที่ว่าเพิ่นเลิกรากับพ่อตู้พายเนาะ ก็มีหลายคนที่ว่าเข้ามาอยากรู้จักกับน้องจิมมี่เนาะ แนวใดก็สาวเหมยก็ได้มาแล้วในมื้อนี้ ก็แนวใดก็สิได้เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย <laughs> ว่าทางน้องเพิ่นสิเป็นจั่งใด เฮ็ดหยังเนาะตอนนี้เนาะ แล้วก็เข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยพร้อมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย
ຄົນຄືເກົ່າ.
ແມ່ນ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີສາວບົວຄຳ.
ໂດຍ ກັບນ້ອງເມຍພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ໂດຍ ສະບາຍດີເອື້ອຍບຸນຕາ. ທາງເຮົາກໍໄດ້ມາຫາທາງນ້ອງຈິມมี่ເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນ ຄືເກົ່າຄືເດີມພີ່ນ້ອງ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ເພີ່ມເຕີມຄືນ້ອງຄືວ່າງາມກວ່າເກົ່າ.
<laughs>
ນີ້ກະມາກັນສາມຄົນເຮົາກັນເນາະ.
ແມ່ນ ແມ່ນ.
ສະບາຍດີເດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໄປ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂອ້ຍ
ກວ່າເກົ່າອີກຊ້ຳຂ້ອຍຫະ.
ເອົ້າ
ຍ່ອງເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ມີຜູ້ໃດເນາະ.
ຍ່ອງເອົາເອງເນາະ.
ຍ່ອງເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແມ່ນໆ.
ເພີ່ມເຕີມ ເອົ້າ ແມ່ນຫຍັງຫັ້ນນະ?
ໄກ່ເພິ່ນເຮີ້ຍ.
ໃຊ່ເຮີ້ຍ.
ໂອ້ ສຽງໄກ່ຮ້ອງ.
ສະບາຍດີນ້ອງຫຼ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ ທາງເຮົາກໍຊິໄດ້ນັ່ງກ່ອນເນາະ.
ໂດຍ.
ວ່າແລ້ວທາງເອື້ອຍບຸນຕາກັບເອື້ອຍສາວບົວເພິ່ນມີໝາກລະເບີດເນາະ.
ໂດຍ.
ລະວັງແຕກໃສ່ຄໍນ້ອງຫຼ້າ.
ຫ່າງໆກັນແດ່ເນາະ ອາທິດເນາະ. ໂດຍ.
ທາງເຮົາກໍໄດ້ມາຫາທາງນ້ອງເພິ່ນເນາະ ກໍຄືທາງເພິ່ນກໍຈັບມຸມກ້ອງຢູ່.
ເອີ ກ້ອງກັນເນາະ.
ແມ່ນໆໆໆ.
ໄດ້ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວມື້ນີ້?
ໂດຍ ກິນແລ້ວ.
ກ່ຽວເຂົ້າຢູ່ບໍ່ມື້ນີ້ນະ?
ນ້ອງນະ.
ເອີ ພັກທ່ຽງໄດ້ເນາະ.
ໂດຍ.
ເຮັດຫຍັງເດ້ ຄວບໆຢູ່ <laughs> ຫາຂະໜົມມາໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນກະ.
ຢາກກິນເຂົ້າເມື່ອຍ.
ມີລູກມີຫຼານແດ່ນ້ອງຫຼ້າເນາະ.
ຊື້ນ້ຳ
ຈັກຄົນຫຼານນະ?
ສາມຄົນ.
ໂອ້ ເອົາໃສ່ຂະໜົມນ້ອງຫຼ້າ.
ໂດຍ.
ໂດຍ.
ຊື້ນ້ຳໂຄກມາບັດຖົງຢາງຂາດ ນ້ຳແຂງແຕກກະຈາຍ ເຫຼືອແຕ່ນ້ຳໂຄກ.
ຕອນມັນລົງຄ່ອຍແມ່ນບໍ່?
ແມ່ນ. ເບກລົດບໍ່ດີເດ້.
ໂດຍ.
ຕອນໃດ ຂ້ອຍກໍວ່າຢູ່
ເຈົ້າມາປະຂ້ອຍ.
ຂ້ອຍກໍວ່າຢູ່ ເຈົ້າຄືຖ້າຈອດດົນແທ້ວ່າຊັ້ນ.
ຕາມກົ້ນກັນມາຢູ່.
ແມ່ນ.
ພັດວ່າເຮັດຫຍັງດົນແທ້ວະ.
ບັດມາ
ບັດມາ
ໄດ້ເຫັນແຕ່ເປັບຊີໃນກະຕ່າ.
ກໍເລີຍວ່າ ເອົ້າ ສາວບົວໃຊ້ນ້ຳແຂງ
ນ້ຳແຂງ
ແຕກເບິດວ່າຊັ້ນເນາະ. ໂດຍ ໂດຍ.
ເຂົາເຈົ້າເອົາຊ້ອນໃຫ້ຖົງດຽວເນາະ.
ມີຫຍັງເພີ່ມເຕີມມື້ນີ້ເຮົາ?
คือเห็นว่าอันอยากดิ้น TikTok ติ๊กแต๊กได้แล้วบ่โทรศัพท์
ได้แล้ว
ไปซื้อมื้อใดน่ะ
วานนี้
แต่ก่อนบ่มีบ่
โดย บ่มี
เพราะว่าเฮามามื้อก่อนนำบ่มีเนาะ
แม่นเพิ่นยังว่าโทรศัพท์ก็บ่มีเพิ่นว่า
โดย
อันนี้ได้ยังดิ้นเฟซดิ้น LINE อยู่บ่น้องหล่ะ
ลิ้นแต่เฟซ
โอ้
โอ้ยแนวใดได้เฟซเพิ่น
บ่ได้ตั้ง LINE บ่
บ่
โอ้มีแต่เฟซ
โอ
ชื่อเท่าใดน่ะน้องล่ะ
้
ก็ประมาณ3,000ปลาย
ไผซื้อให้น่ะ
ยืมเงินนำเขาก่อน ยืมนำน้าสาว
เออยืมนำน้าสาว
ถ้ามีค่อยให้เพิ่นเนาะ
โดย
เพราะว่าโทรศัพท์นี่ก็ถามว่าจำเป็นบ่ก็ต้องจำเป็นเนาะเวลาเจ็บ
แม่นมันก็สำคัญนั่นแหละ
ไข้
แม่น
เป็นหั้นเป็นนี่อยู่กับแม่เนาะ
แม่น
โดย
ก็โทรหาญาติพี่น้องก็จำเป็นอยู่เนาะน้องหละเนาะ
แม่น
โดย
แม่น
แม่เด้ซะ
แม่เพิ่นลงเกี่ยวข้าว
แม่ต้องเกี่ยวข้าวแล้วใช่หลานชายบ่น่ะ
โดย
กาขนมให้หลาน
แม่นเพิ่นก็อยากกินขนม
ลูกไผน้องหละคนนี้น่ะ
ลูกเอื้อย
แม่เพิ่นเด้
แม่เจ้าเลี้ยงบ่
โดย แม่เพิ่นไปกรุงเทพ
แม่เพิ่นไปไส เจ้าบ่ได้อยากไปบ่ซะ
ก็อยากไปแต่ว่าบ่มีบัตร พาสปอร์ตยังบ่มี
โอ
ต้องเฮ็ด้ บัตรเฮ็ดหยังก่อนเนาะ
เราต้องเฮ็ดหยังให้ถูกต้องเนาะไปมันก็สบายว่าซั้นซะ
โดย
คือว่าแหละ
เฮ็ดก็นานได้ได้ช่วงนี้นะ
แม่นๆ
โดย
ให้สาวบัวได้เฮ็ดให้
แม่นสายบัวเฮ็ดเป็นทุกอย่าง
แม่น
ได้บ่
ขอให้เงินฮอดเงินถึง
<laughs>
<laughs>
เท่าใดสาวบัวเฮ็ดช่วงนี้
3,000เนาะ3,500
อืม
ได้ง่ายอยู่บ่
ก็เพิ่นเว้าก็ว่าง่ายอยู่หั้นก็ท่าคือเก่า
โอ้ได้บ่เดือนหนึ่ง
ใบนัด ใบนัดออกมาก็เออหลายอยู่เดือนปลายพู้นแหละ
เดือนหนึ่งเดือนปลาย
แม่นแต่หาก
อืมก็สมควรเนาะ
โดย
บ่รู้ว่าสิตรงกับใบนัดหรือบ่หั้นแหละเนาะ
โอ้อือๆก็คือว่าทางน้องเพิ่นก็ซื้อโทรศัพท์เนาะ <coughs> ก็คือ
เล่น TikTok บ่น่ะ
โดย ลิ้น
เฟซ LINE เด้ซะเฟซก็ลิ้นเนาะ
ลิ้นแต่เฟซ LINE บ่ลิ้น
โอ
อืม้
ไอ้อันนี้เจ้านอนนี่บ่
โดย
นอนนี่
โดย
หลังนั้นเด้ซะ
หลังนั้นเรือนเขาบ่ได้นอน
โอ้
เราก็ต้องแต่เรือนเราเองแหล้วเนาะ
เฮือนเพิ่นแล้วเนาะ
โดย
จักคนนอนนี่น้องล่ะ
ก็นอนเฮือนเพิ่น
ก็ประมาณห้าหกคนพู้นแหละ
อืมบ่นั่นบ่บ่คับแคบโพดบ่
มัน ก็คับแคบก็แบบคั่นห้องเอา คั่นแบบเอาผ้าบัดน่ะมาข้าง ผ้าม่านมาข้าง
อืม
อืม
โดยๆ
ส่วนน้องก็นอนในหว่างนี้ อ้ายหั้นก็มีพี่อ้ายอยู่พู้น
พี่อ้ายเจ้าก็มานอนพี่
แม่น
เอาแล้วเอื้อยจะได้ซะ
เพิ่นไปกรุงเทพแล้ว
โอ
โอ้พี่อ้ายหาอ้ยู่เอาลูกอยู่บ้าน
ละ
โดย
เอื้อยน่ะไปไทย
โดย
โอ้เพิ่นสลับกัน
เอาเป็นแนวใดคือบ่ไปนำกันเอื้อยน่ะ
เอ้าแบบอ้ายเพิ่นยังบ่มีบัตรเดะ
อ้ายนั่น
พี่อ้ายเพิ่นยังบ่มีบัตร
โอ้แล้วเอื้อยมีก่อนไปก่อน
โดย
โอ้ก็ดีคือกันเนาะ
สิท่ากันก็บ่ได้เนาะเงินคำมัน
แม่น
สิได้แบบ
ต้องหา
ไปได้เงินน่ะฝากมาให้
แม่นให้ผัวไปทีหลัง
ทั้งแม่นให้เพิ่นเฮ็ดนำหลัง
แม่นๆ ก็ดีคือกันแบบนี้เนาะ
ก็ถือว่าเข้าใจกัน
ทั้งเบิดอยู่กันจักคนก่อนนางเดี๋ยวนี้น่ะทั้งลูกทั้งหลานเลยน่ะ
ประมาณเจ็ดคน เทิงน้องอีกเจ็ดเทิงน้อง
แปดทั้งเอื้อยพู้นแหล้วเนาะ
7-8 คนก็ถือว่าครอบครัวใหญ่เติบเลยเนาะ
โดย ครอบครัวใหญ่ข้าวน้ำซ้ำปลาบ่พอกิน
ก็บ่พอแต่บัดอันนี้หั้นยังไคแต่ว่าข้าวเราสุกแล้ว
แม่นๆเราสามารถที่ว่าเราสี
อืม
ไหนจัก
หรือว่าตีกินเนาะ
ได้สีแล้วบ่
ก็ได้สีแล้ว กินข้าวใหม่แต่โดนแล้ว
โอ้เพิ่นได้กินข้าวใหม่แต่โดน
ปกตินี่ได้จักร้อยจักนั่นนาเจ้านี่
ปีแต่เก่าก็แบบ อันนี้เฮ็ดถึงนาน้อง คันทอแต่นาเองก็น้อยเดียวหนึ่ง เฮ็ดถึงนาน้อง ปีแต่เก่าก็ได้30-40บ่ได้ใส่ปุ๋ย
นาน้องหยังน่ะน้อง
น้องกุ้ม
โอ้เป็นญาติบ่
โดย เป็นลูกของน้าสาวผู้ที่เสียแต่โดนโดนน่ะ
โอ้แล้วเพิ่นไปไสซะ
น้องกุ้มเพิ่นอยู่บ้านอยู่นำแม่ใหญ่
โอ้เฮ็ดนาน้องเพิ่นหั้นอยู่กับไผซะน้องผู้นั้นน่ะ
อยู่นำอิหยังแม่ใหญ่
อืมนาน้องโดยเฮ็ดนาเพิ่นนำนาอัน
40-50กุ้มกินอยู่บ่น้องดะ
แม่เจ้านำ
ก็บ่กุ้ม เพราะว่าหลาย บัด
ดำ
จักหน่อยมันก็สิ บัดเขาไปก็สิบ่เปลืองปานใดดอก เพราะว่าเขาไปกรุงเทพอิหยังหมด
อื
อ้ายก็เพิ่
อืม
ม
นสิขึ้นบ้านเมียแล้ว
อืม
อืม
อันนี้ก็สิอยู่บ่ได้หลายคนดอก คันว่าไปหมด
โดยแต่ว่าเนาะเฮ็ดค่อยเฮ็ดค่อยไปน่ะเนาะมีบ่อนเดียวนี่ล่ะว่านาน่ะ
โดย
อ๋อ
ก็ใครแต่ใกล้กันเนาะเราจะบ่ได้ย้ายที่ว่าซั่นซะ
โดย บัดนี้ก็คือว่าถ้าแบ่งกันเนาะพี่น้องชุมเจ้าก็สิได้บ่หลายเนาะบ่ได้แบ่งดอกเนาะไผอยากก็เฮ็ดกิน
ก็สิได้แบ่ง
หึ
แบ่งหั้นแหล้ว
แบ่งบ่
น้อยหลายก็แบ่งกันแล้วเนาะสบายอีกอย่างยังบ่เห็นแม่
โดย บัด จักหน่อยบัด มันแบบบ่เห็นพ่อแม่มันสิยากอีกหั้นนะ
อื
แม่น
เดี๋ยวก็สิเถียงกันอีก
ม
ๆแม่นแม่น
อืม
ก็เห็นพี่น้องเขาเว้าเรื่องไร่เรื่องนาก็หลายเนาะคุมื้อ
ความ
แม่นๆเห็นหลายคนผ่านมาแล้วเนาะ
แม่น แม่นผิดกันเรื่องไร่เรื่องนานี่ก็บ่อยากให้เว้าเลยนะ
โดย แม่น
ไผก็ก็คือทางน้องเพิ่นก็ได้ขึ้นมาพักเที่ยงบ่น้องล่ะ
โดย
เกี่ยวได้จักไร่มื้อนี้
ได้ไร่ ไร่หนึ่งกับหน่อยเดียวดอก
อืม
ปกติเกี่ยวได้จักไร่
เพราะว่า แบบบางมื้อก็บ่ได้ได้ เพราะมันเป็นไร่นาใหญ่หั้นนะ
อื
อ๋อ
อืม
ม
เราก็ต้องเกี่ยวลายมือเนาะ
บ่แล้วก็คือมือใหม่
โดย
โดย
เกี่ยวต่อเนาะ
อืม
บางทีก็แบบเราเกี่ยวตอนเช้า บัดตอนแลงเราก็เจอคนแล้วหั้นนะ
อืมเฮ็ดเป็นกรรมบ่น่ะ
มันก็ โดย ย้านฝนรำ
แม่น
อืมคันเป็นพรแบบเพิ่นห้ามมาว่าลำบากเด้อเนาะนางเนาะ
โดย
แม่นๆ
สิได้มาตากมาหยังแหล้วเนาะ
อืม โดยมีไผแหน่เข้ามาหามื้อนี้น่ะ
มีบ่าวลาว
อืมบ่าวลาวมาหาเพิ่นเนาะ
อืม
ก็มีแต่ลาวแล้วก็ซุมเอื้อยนี่บ่
แม่น
อืมเขาเกี่ยวมานำอยู่บ่สองสามคนนี่
บ่แล้วข้อยบ่ได้มา
อืม
<laughs>
บ่ได้มา
หางบ่ยากดอกเนาะอ้ายพี่อ้ายเพิ่นแล้วก็อ้ายเนาะนาง
แม่น แล้วก็แม่เพิ่
โดย
แล้วก็แม่สี่คนบ่
นเองก็ สี่คนบ่น้องล่ะ
เพราะว่าอ้ายเพิ่นเจ็บหัวบ่ได้ลง
สี่
ตอนเช้าก็แม่ก็บ่ได้ลงคือกัน เพิ่นบ่สบาย
โอ
สลับ
แต่ว่าอันนี้
้
สับเปลี่ยนกัน
บ่มีไผเฮ็ดก็เลยอดลงไปซะ
อืมสลับสับกันนั่นแหละเนาะเฮ็ดได้ซะช่วงนี้มันก็ทุกคนเนาะบ่ค่อยสบายปานใดเนาะ
แม่น
อากาศมันเปลี่ยนหัวลม
แม่นๆ
ๆน้อยเมื่อวานนี่ก็คือว่าฝนตกเนาะเมื่อวานนี่ก็ฝนตกแหน่แดดแหน่หนาวแหน่
ออก แม่น ทางเอื้อยก็ ป๊าด สลบ <laughs> นอกข่อยเมื่อคืนนี่น่ะ
เป็นหยังอะ
ปวดหัว
อืม
กินยาก็มันยังปวดเลยนะแบบว่าอากาศมันเปลี่ยนแล้วเรารู้สึกว่าเราแบบ
แม่นแบบอากาศมันหนาวมันแดดเนาะ
บ่สบาย แม่นคือเมื่อวานน่ะร้อนเนาะ
แดดแล้วก็หนาวปนกันอยู่
ร้อนแล้วก็ฝนมันตกหน่อยหนึ่งเนาะน้องเหมยเนาะ
แม่นๆๆ แม่น
ตกบ่เมื่อวานนี่พี่น้องล่ะ
บ่
อื้อ
อืมตกแต่ข้อยตกแต่หน้า
ตกบ่ทั่ว
ทางนาข้อย
ข้อยนี่
ตกแต่หน้าน้องเหมย
น่ะตกเดะ ตกถ้าว่าแข้งนี่ก็เปียกก็ชุ่มอยู่แต่หาก
แม่น
เปียกเฮือนข่อยแห้งดีได้เนาะนางแต่แป๊บเดียวซื่อ
แม่น แรงอยู่แต่ว่าตกบ่หล่นเดะ
เครื่องเอง
แม่นน้ำครึ่งแอ่งพุ่น
น้ำเครื่องเองเฮ็ดข้อยเฮ็ดแต่ข้อย
อืม
แม่น
โอ้ทางน้องเพิ่น
พอดีว่าอ้าวฝนสิตกก็คืออยากนอนเดี๋ยวมันเลยเปียกปวดหัวไปเลยนะ
แม่น
สิประมาณนั้นแหละเนาะเพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนเด้
คือช่วงนี้ก็ใส่เสื้อกันหนาวเนาะ
แม่นก็คือมื้อนี้ก็หนาวแล้วนี่ลมมาได้เด้นี่
อืม
เนาะนะ
ตั้งแต่เช้าพู้นเนาะ
คือน้องเพิ่นนี่ก็ไปอาบน้ำก็ไกลเนาะปุ๊
โดย
ป๊าคันยามหนาวนี่ก็หนาวเดะเนาะฝนตกอะนะ
แบบ
หนาว
ไปอาบน้ำ
อันนี้ก็บางใดมื้อใดมันขุ่นก็บ่ได้อาบ อันนี้ก็ไปอาบอยู่หนอง
ฮะอ้าว
อาบอยู่หนองบ่
คือขุ่นมันเป็นหยังคือขุ่น
แบบเรายวกหลายมันก็สิขุ่นหั้นนะ
โอ้เอ้ามันน้ำเบิดบ่หรือใดๆเขาเอิ้น
อืม
บ่นะมันสิเบิดหน้
มันบ่
หึ
าฝนหน้ายังบ่วิดยังบ่เป็นหน้าแล้งอยู่มันบ่เบิด
บ่แบบเรายวกนะแล้วมันขุ่น
โอ
บ่ ปกติ้นี่ช่องสิบ่คุ้นเนาะ
แม่น
แบบ
มันเกี่ยวกับหยังเดะเนาะ
บ่รู้ เพราะว่าถ้าเราใช้ไดก็
โอ้อันนั้น อาจจะเป็นท่อแตก
เรา ย้านแม่นแบบ คันว่าเราใช้ไดมันก็บ่ได้ขุ่นบ่ได้หยังเดะ
แม่นเนาะ
โอ
อืม้อ้าวคือเอาไดออกซะ
แบบมันบ่มีแผ่นโซลาร์เซลล์แล้วก็ไดตายแล้ว เพราะว่าของเขาเขาก็
อ๋อแตะกี้มีใช้บ่ใดน่ะ
ขาย แม่นมีได
โอ้ ใช้โซลาร์เซลล์
โดย
อืม
ก็พอได้ใช้ความสว่างในจากโซลาร์เซลล์เนาะ
โอ้แต่กี้นั่นคือตู้พายเอาเมือเบิดแล้วแม่นหยังเนาะอืมของเพิ่นเพิ่นก็เอาเมือ
แต่ตอนนี้เพิ่นก็บ่มีแล้ว
ก็เหลือแต่เรือนแต่ว่าจักสิมารื้อมื้อใดน้องว่าเนาะ
อืม บ่แม่นของเจ้าว่าซั้นน้องหล้า
บ่
เพิ่นบ่ได้แล้วจ้ะ
อืม บ่ได้หยังเลย
โดย
ก็ย้านน้องหล้าเนาะมันจบแล้วก็จบไปเนาะ
แม่น ได้ความอิสระก็ถือว่าดีแล้วเนาะ
แม่น
แม่น
บ่เป็นหยังเริ่มต้นใหม่
น้องเพิ่นก็ร่าเริงไม่สิได้ว่านั่นเนาะ
แม่น
อืม
<laughs> บ่ได้คิดหยังหลายนะหนึ่งมาน้องก็บ่ได้มีลูกมีเต้าให้คิดเด้ซะเนาะน้องล่ะ
โดย
แม่น
มีแต่เริ่มต้นชีวิตใหม่
ถ้ามีลูกมีเต้านี่ก็โอ้เพิ่นสิเลี้ยงลูกอีกไปอีกเนาะ
โอ้ยากอยู่ใด ยาก
เพิ่นสิใหญ่ข้าวของอิหยังก็แพงนมก็แพงเนาะ
คน
แม่น
แม่น
อิหยังก็
โดย
หลายอย่างหลายอันหลายแนว
แม่นไผสมาหานะเอื้อยบ่
บ่
เอื้อยสบายดี
สาว สบายดีสบายดี
น้าสาวบ่
โดย
อืมเพิ่นมาเกี่ยวข้าวบ่
บ่เลี้ยงงัว
บ่เลี้ยงวัว
โอ้มาเลี้ยงงัวโอ้ถือว่าคันมาเลี้ยงงัวนี่จั่งมีหมู่นะคันผู้ใดบ่มาเลี้ยงนี่ก็ คืออยู่แต่ในครอบครัวเพิ่นเนาะ
แม่น
มันแบบอยู่ในกลางทุ่งไร่ทุ่งนาเด้
แม่น
อืม
เขาเจ้าสิปลูกหยังซะคือเห็นไถน้องหล้า
บ่รู้คือกัน
ปลูกอ้อยติบ่
ย้านแม่น
แต่เก่าปลูกหยังซั้นนะหั้นน่ะ
เขาก็แต่เก่าก็สิปลูกอ้อยหั้นแหละ แล้วก็ต่อมาเขาก็ปลูกมัน มันบ่เป็นแล้วเขาก็บ่รู้เขาสิเฮ็ดหยัง
อืม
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 ก็จะมีหลาย
อาจจะเป็นอ้อยหั้นแหละเนาะเพราะว่าแถวนี้ก็เขาเพิ่นเฮ็ดอ้อยหลายพี่น้องเอ้ยเนาะ
คือทางเรามาก็มีแต่สวนอ้อยป่าอ้อยเนาะ
อ้อย สวนเก่าเนาะ
แม่น
ก็บ่แม่นว่าเก่าเนาะคือว่าแบบเพิ่น
แบบมันเบิดสัญญาเช่า
เบิดสัญญาเช่า
อืมเพิ่นก็เลย
ต้องเริ่มใหม่วะ
แล้วก็ส่วนหลายเขาก็สิบ่ให้แบบเช่าแล้ว เขาก็สิเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
มันเป็น แบบว่าเพิ่นบ่ได้ซื้อเองเลยเนาะมีแต่เช่านาคนเนาะคือนาชุมเจ้านี่บ่ได้เคยให้เช่าหรอวะ
มันก็มีหน่อยเดียวแต่ว่าเช่าเขาก็อันนั้นไประยะแหละ มันเขาโกงอิหยังแล้วก็แล้วบ่อยากกล่าวถึงเดี๋ยวเขาได้ยินเดี๋ยวก็สิผิดอีก
อืม เออ บ่ อืมๆๆแล้วก็แล้วไปอืม
อืม
แม่นๆๆก็ย้านเนาะจั่งใดก็
อืมที่ดินดอนติดกันมันก็เป็นเรื่องธรรมดา
แม่น
เพิ่นยับโตยับได้บ้านเราคันบ่มีใบตาดินน่ะ
แม่นความ
แม่นๆ
<laughs> นั่นแหละคนต้องไปเบิ่งดู๋ๆไร่นาก็บางเทื่อก็เราก็ยังบ่ได้ไปเบิ่งไร่เบิ่งนาเราคือกันนะ
อืม
หากเขาเจ้าบ่ยับดอกมันเป็นป่าเขาขี้คร้านถาง <laughs>
เว้าบ่ได้คุมื้อนี้ดินดอนหยังก็แพงเดะ
แม่น
เลย
ยังจักไร่จ้ะน้องดะแบบที่ยังบ่ได้เกี่ยวยังหลายอยู่บ่
ก็ยังหลายไร่อยู่
อืม
อืมเกี่ยวได้จักมื้อแหละ
ก็หลายมื้อเติบอยู่เดะ
อืม
แบบบางมื้อก็หยุด
แต่ยัง
แบบวานนี้ก็บ่ได้เกี่ยว
แบบลงบ่พร้อมกันแน่เนาะ
อืม
แม่น
เป็นในว่านี่คือบ่เกี่ยว
แบบเพิ่นว่ายังบ่สุก แต่ว่าไปเบิ่งมื้อนี้
เออแม่นข้าวหันเป็นแนวนี้ปีนี้ค่ะ <laughs> ข้อยหั้นสิเกี่ยวแล้วมื้อนั้นข้อยได้6กำพู้นอุ้ยเขาเจ้ามาว่าคือสิเกี่ยวไวแท้ว่ะอ้าวข้อยก็เลยว่าข้อยก็บ่เคยเกี่ยวคือกันข้าวส่ำนี้ว่าก็เลยขึ้นมาวันอาทิตย์น่ะ
<laughs> เอาอีกจักอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์ก่อนเนาะ
โอ๊ยบ่ฮอด2อาทิตย์เหลือแต่กลางแล้ว
บ่ฮอดบ่ <laughs> หักพวงครบแล้วเนาะ
<laughs> แม่น
ว่าดอกสาวบัวเพิ่น
เหลือแต่โตแล้วเนาะ
สาวบัวไปเบิ่งหน้าทางบุญตาบ่ไกลทางกะ
เดี๋ยวเบิ่งอยู่หากช่องที่ยัง
<laughs> มัน
หลาย
บ่พอเกี่ยว
หลายโพดเด้เราเดียวบ่หวั่นบ่ไหว
มื้อบ่ แล้วขับรถไวแหน่เนาะอีกอย่างก็
อืม
คือทางน้องนาน้องเพิ่นก็บ่ได้หลายปานใดน้องหลานะประมาณได้
แม่นบ่ได้หลายมีแต่เขต
10 ไร่นี่
โดย
สิบไร่บ่
อันโตสุกนะโตเป็นยังเป็นข้าวนี่นะ
ก็สิประมาณนั้น
อืม ฮอดบ่ฮอดห้องเอื้อยมาพู้นบ่
แม่น
แม่น
โอ้
ก็แถวตะข่าข้าวแหละ ตะข่าคันนาในหว่างนั้นแหละ
อืม
แม่นหมดตะข่า
อืมแล้วก็คันนาใหญ่นี่แม่นเบิด
ก็ถือว่ากว้างเติบ
แม่น
ก็ถือว่ากว้างปานนี่คือสิมีเทิงล่ะเจ้าบ่ได้ไปหาบ่
โอ้
บ่ ตอนอะ มีแต่อ้ายไปหาเนาะ บ่ได้
โอ้ปลาบ่อนเด้
อืม
น้องน้องเจมี่อายุจักปีอะน้องเจมี่
สว่าหลาย
ก็ประมาณ16สิเข้า17
ใกล้สิฮอด 17แล้ว
โอ้
เพราะว่าน้องเกิด2008น้องก็ยังบ่แน่ใจกันประมาณ16แหละเนาะ
แม่นก็คือวันเกิดเพิ่นคือว่า
เดือนหนึ่ง
เร็วๆนี้เนาะ <chuckles>
2008บ่เจ้าเกิดน่ะ
แม่น ก็ไล่ตาม2008นั่นแหละ
ก็สิไล่ก่อนเด้อ
2008นี่มันอาจจะ16เต็มเด้น้องล่ะเพราะว่าลูกข้อยนี่เกิด2007มันก็ยัง17เต็มแม่นบ่
โดยก็ น้องก็ว่าอยู่ว่าตกเดือนหนึ่งน่าจะ16เต็ม
แม่น
แต่แม่บอกว่า17
16 เต็ม
18 แล้ว
บ่ ฮอดเพราะว่าลูกเอื้อยเกิดก่อนเจ้าอีกสัง
น้องหั้นเกิด โดย น้องเกิด2008
อืม
แต่แม่เพิ่นก็เว้าว่า18 17แหละ ก็เว้าตามเพิ่น
<laughs>
เราก็เว้าไปแหล้วเนาะ
บ่น้อง15ยัง10 15ย่าง16กำลังเกิด2016ก็เกิด 2008นะ
1,800
น้องเกิด
16
ก็คือว่าถ้าอยู่พุ่นก็2549เด้
2008
อืม
ประมาณนี้
โดย
แต่ทางเฮาก็2008เนาะ
โดย
อ้าวบ่แม่น51เด้น้องเกิด
อืม
เว้าผิดพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกเพิ่นเกิดก่อนมันยัง50หนึ่ง
อืม
แม่นอยู่น้องล่ะ ยังน้อยยังหนุ่มอยู่เนาะไปทำงาน อยากไปทำงานไทยแล้วก็ใช้ชีวิตใหม่ เป็นเจ้เป็นหยังไปพู้นแหล้วบัดคิดอยู่บ่
เพราะว่า
ฝันอยู่บ่แบบนั้นน้องล่ะ
อายุเพิ่นก็ยังน้อยอยู่เนาะ
ก็ฝันอยู่แต่ก็บ่รู้ว่ามันสิเป็นดังฝันหรือบ่
อืม
ว่าความฝันเราจะเป็นจริงหรือบ่วะเนาะ
แม่น
แม่น
หากก็มีแหละคนเราก็ซุมื้อนี้เนาะ
บ่มีเงินเฮ็ดบัตรบ่
โดย
แม่น
ยืมนำอันเอื้อยก่อนก็บ่ได้บ่
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็หาก็ลงแล้วก็งานก็บ่ได้เฮ็ดพร้อมแล้วก็ยังบ่รู้ว่าสิได้มามื้อใดอีก
อืม
ก็ยัง
แรกๆลงไปได้ไผหาให้เพิ่นน่ะ
ก็ยืมคือกัน
บ่ลงไปเฮ็ดงานหยังอะนะเพิ่น
บ่
เอื้อยเจ้า
เอ้าก็มีเขาอันนั้นหั้นเดะแบบ
ได้งานบ่
คนอยู่ไทยหั้นแหละเขาหาให้แบบเขาลึงกันเพราะว่าเลาไปอยู่หลายปีแล้วอยู่ไทยน่ะ
อืม
อืม
โดย
แต่เลาอายุ13จนเลาฮอด28 29แล้ว
ป๊าดโธ่แบบเฮาพู้นนะคล้ายๆเฮาแต่กี้พู้นล่ะ
แล้วบัดนี้เขาลึงกัน
ก็คือว่าเพิ่นไปโดนเติบเนาะ
แม่น
แม่นเขาลึงกันแล้วก็เลย
เพิ่นหาให้เนาะ
เขาหาให้ แม่น
อืม
บัดนี้ช่วงนี้ก็งานบ่มีแหน่
โดย
คือว่าแหละเนาะเราบ่มีญาติพี่น้องอยู่
อืม
ไทยนี่ก็ เพิ่นหาไว้ท่าก็ยากเดะ
แม่นทางน้องเพิ่นก็คือว่าหลักๆก็คืออยากไปไทยพู้นแหละใจเพิ่นขอมันมีแต่ปัญหาก็คือทางเฮ็ดบัตรสปอร์ตเนาะไปเนาะถ้ามี เงินเฮ็ดบัตรได้ก็คือสิไปไทยน้องเพิ่นว่า
แม่น
เพราะว่าอีกอย่างเราไปหาเงินเฮ็ดหา
เพราะว่าเนาะคือไทเฮาก็หรือว่าแต่หลายเนาะบ่เว้าเพิ่นว่า เบิดบ้านซะบ้านเฮาก็ได้เงินจากไทยเนาะ
ก็คือทางน้องเพิ่นก็อายุยังบ่ถึง18ยังไปบ่ได้
แม่นๆ
อืมแม่นอยู่เนาะ
แม่น ยังเฮ็ดบ่ได้อยู่
คือสิยากตัวนี้แหละ
แต่ว่าเรื่องเฮ็ดน่ะเขาอันนั้นอายุให้ได้
เฮ็ดได้แม่นได้แต่ว่าแต่ละไปความไปเฮ็ดอยู่ไทยน่ะมันได้แบบ
อืม ต้องไป
ไปเจ้าประเทศสิเฮ็ดเวียกบ่ได้หั้นแหละเนาะเข้า MOU หยังมันสิยากหั้นเด้
แม่น แม่นเพราะอายุยังบ่ถึงหั้นนะ
ไปท่องเที่ยวนี่ไปได้เบิด
แม่น
ที่ตน
ก็คือทางเฮ็ดก็เฮ็ดบอกเฮ็ดบัตรอิหยังก็คือว่าหั้นแหละไปเที่ยวไปหยังได้เนาะแต่ว่าเฮ็ดไปทำงานอิหยังก็ยากยากอยู่นี่หั้นนะ
อืมเที่ยวได้พาสปอร์ตเที่ยวได้
ก็รอไปก่อน
เข้ากรมแรงงานมันก็ยากยากต้อง 18เนาะ
แม่น แม่น
แต่บ่เป็นหยังเนาะอดเอา อยู่บ้านอยู่ช่องไปก่อน
<chuckles>
โอ้น้อยๆนี่ก็บ่ว่าลูกไผนี่ลูกเอื้อยบ่
อ้าย
ลูกอ้ายอันนี้ รถถีบน้อย
แม่นเพิ่นก็มีเด็กน้อยหลายเนาะสองคนสามคนว่าซั้นซะ
แม่น โดยเล่นมาอีกแล้ว บ่มักใส่ส่งเนาะ
แม่น
แล้วเขาติดเลยนะแบบ
อืม
ตามใจเขาหลายแล้ว
ชุมเจ้าต้องหัดให้น้องหลานนุ่งส่งได้นะ
ก็คนในบ้านเราก็มีผู้หนึ่งเนาะใหญ่เดี๋ยวนี้ก็ยังบ่ได้ใส่ส้งอยู่น้องหลายบ่ได้ใส่ ยังบ่ได้ใส่อยู่
โอ้
เอออันนี้แหละก็ใส่แต่เสื้อรวม
นั่นแหละมันสิเลิกได้น้องหลาเนาะ
แม่น ຄັນວ່າໃສ່ມັນເປັນແບບວ່າອັນມັດໆ ອີຫຍັງຫັ້ນແຫຼະ ກໍບໍ່ໄດ້ໃສ່
ເວົ້າງ່າຍໆ ຄືເຮົາບໍ່ໃສ່ຖົງມືນີ້ລະ ແມ່ນ ຄັນໃສ່ແລ້ວເຮົາກໍຮ້ອນ ແມ່ນຫຍັງເນາະ.
ແມ່ນ ກໍຄືເຂົາໃສ່ຊົງເສື້ອ ເຂົາບໍ່ໃສ່ກໍຄືບໍ່ມັກນັ້ນແຫຼະ ນີ້ກໍຄືກັນ ເຮົາຕ້ອງຫັດໃຫ້ເຂົາໃສ່ນຳ ເຮົາຢ້ານເຂົາຕິດເລີຍຫັ້ນນະ. ທາງພຸ້ນສຽງຍົວໆແຍດໆຢູ່.
ລູກຫຼານຫຼາຍເນາະ.
ແມ່ນ.
ເຂົ້າບໍ່ແມ່ນມື້ລະສອງຫວດສາມຫວດພຸ້ນບໍ່?
ກໍປະມານສອງໃນເຊົ້າແລງ ເພາະວ່າສ່ວນຫຼາຍກໍຊິເປືອງນຳເຂົາ.
ຫວດໃຫຍ່.
ແມ່ນ ແບບເຂົາກິນຕະຫຼອດ.
ອໍ
ຫຼັກໆແມ່ກໍມີຫຍັງແດ່?
ກິນເຂົ້າກິນນ້ຳນະເນາະ ແບບເຂົາເຈົ້າ
ກໍບໍ່ມີ ບາງມື້ກໍກິນປູກິນປາ ຫອຍ
ເຂົ້າຕົ້ມຂະໜົມນີ້ຊິບໍ່ປານໃດແມ່ນບໍ່ເດັກນ້ອຍນີ້?
ກໍປານໄດ້ແບບຂີ່ລົດໄປຊື້ນ້ຳ ຫຍັງ ຊື້ເຂົ້າຊື້ນ້ຳ ບາງທີກໍເຂົາເອົາໂທລະສັບແບບນີ້ກໍເຂົາກໍໄລ່ ກໍບອກວ່າຊື້ຂະໜົມຂະໜົມອີກໜ້ອຍ
ບໍ່
ກໍຍາກຄືເກົ່າແຫຼະ.
ອ້າວ ຜູ້ຊ່າງເດ້ບັດນີ້ ທັງໝາທັງຜູ້ຊ່າງເຮົາ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ເພິ່ນຢ້ານລົດກັນບັດນີ້ ຢ້ານລົດຖີບກັນບັດນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ ໄປຊັ້ນ ບໍ່ນັ້ນດອກເນາະ ບໍ່ລົບກວນດອກ ທາງຄອບຄົວນ້ອງກໍຊິລົງກ່ຽວເຂົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ຄືບໍ່ໄດ້ຂົນບໍ່ມື້ນີ້?
ບໍ່ ຍັງບໍ່ໄດ້ຂົນ.
ເອີ ເຮົາມາມື້ກ່ອນທາງນ້ອງເພິ່ນນີ້ຂົນເນາະນາງ. ມື້ນີ້ກໍຊິລົງກ່ຽວ ທາງເອື້ອຍກໍຊິບໍ່ລົບກວນເນາະ. ນັ້ນແຫຼະ ມື້ໃດຊິມາຫຼິ້ນ ມີໝາກຫຸ່ງກິນບໍ່?
ມີ.
ໂອ້ ວ່າບໍ່ມີຊິຕຽມມາ.
ບໍ່ມີ.
ເອີ
ມາຕຳກິນໄດ້ເນາະ.
ສ່ວນຫຼາຍນ້ອງກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍກິນດອກ ຄາລາມຄືກັນ.
ເຈົ້າເປັນຫຍັງ?
ແບບເປັນແບບມີກໍເປັນທົ່ວໄປ.
ລົງຂາວບໍ່?
ກິນບໍ່ໄດ້ ອີຫຍັງບໍ່ໄດ້ແລ້ວນະ.
ແມ່ນໆ
ເຮົາຕ້ອງ
ໂອ້ ລົງຂາວ ເບິ່ງຢານີ້ມັນຊິຫຍັງເນາະ ເຂົາເວົ້າຢູ່ດອກ.
ເອີ ດຽວເຮົາມາຫຼັງໄມເອົາ.
ໂອ້ ເອີ ຫຼັງໄມ ມັນຊິເປັນຫຍ້າດີແພເດ້.
ບໍ່ ແຕ່ມີຢາຕົວໜຶ່ງດີທີ່ສຸດເລີຍ.
ໂອ້ ໄດ້ໃຫ້ນ້ອງເມຍແນະນຳເພິ່ນເນາະ.
ແມ່ນໆ.
ໂດຍ ໂດຍ ເປັນມາດົນນະບໍ່?
ກໍດົນເຕີບແລ້ວ ມາພັກນີ້ແບບຈັກໄປຜິດຫຍັງ ສ່ວນຫຼາຍນ້ອງມັກກິນຕຳຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ປາແດກເດ້.
ແມ່ນ ໄປກິນຕຳກັບໝູ່ຫຼາຍໂພດແລ້ວ.
ເຮັດໃຫ້
ເຂົາຊື້ ບາງທີກໍຊື້ມາກິນຢູ່ໃນນານີ້ ເຂົາມາກິນ ບັດສ່ວນຫຼາຍກໍບໍ່ໄດ້ຄ່ອຍໄປດອກ ໄປຫຼິ້ນອີ່ຫຍັງ ກໍເທົ່າແຕ່ວ່າເຂົາຊື້ມາກິນຢູ່ໃນນາ.
ໂດຍ ຕົກຂາວແຮງອີ່ຫຼີບໍ່ນ້ອງ?
ແມ່ນ.
ໂອເຄ ໂອເຄ
ໂດຍ ໂດຍ ໂອ້ ໄປບໍ່ເປັນບໍ່ຮູ້ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ ທໍລະມານ.
ແມ່ນ.
ແຕ່
ຄະລຳຫຼາຍສິ່ງຫຼາຍຢ່າງ ທັງໄກ່ທັງຫຍັງພຸ້ນບໍ?
ແມ່ນ.
ກິນໄດ້ບໍ່?
ໄກ່ກໍພິດຄືກັນ.
ພິດໄດ້ເນາະ.
ພິດ ໄກ່ນະພິດ ເພາະວ່າມັນຊິເຮັດໃຫ້ເຮົາຄັນ.
ແມ່ນ.
ແມ່ນ ກໍລຳບາກອີກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມີແຕ່ແນວໃດກິນບໍ່ໄດ້ກໍຄະລຳ
ຄະລຳມາກ່ອນ ເພາະຍັງໜຸ່ມຍັງນ້ອຍຢູ່ເດ້ເນາະ. ລົງຂາວນີ້ກໍຖ້າມັນເປັນໜັກກໍ ໂອ້ ອັນນັ້ນເດ້ເນາະ. ມີບໍ່ສະຫຍະດີແພແຖວນາເຈົ້ານີ້? ລອງຕົ້ມເບິ່ງ.
ແຕ່ກໍແມ່ບອກຢູ່ ແຕ່ກໍຍັງບໍ່ໄດ້ໄປເອົາ.
ບໍ່ເຄີຍກິນບໍ່?
ຍັງບໍ່ເຄີຍ.
ຫອມນ້ອງລະ.
ຫອມແລ້ວກໍດີມົດລູກນຳເດີ. ເອື້ອຍຊິແນະນຳໄປເອົາມາຕາກແຫ້ງຫັ້ນເດ້.
ถ้าเจ้าว่าสิกินเลยก็ได้ เพราะว่าต้มเลยก็ได้ ทั้งล้างให้มันสะอาดเนาะ
แถวนี้ก็มีคือกัน
อันเด ลองเด้อซะเด้อ เพราะมันสิเกี่ยวกับมดลูกเฮาแน่เนาะ อาจจะว่ามดลูกดีก็บ่เป็นก็ได้ ลงขาวหั้นนะ หรือว่าตกขาวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
มีอยู่บ่ต้นนำแถวนี้
มี
มี มันต้องมี
แถวป่าแถวนี้ก็มีอยู่
หญ้าดีแพ หรือว่าเจ้าบ่ฮู้บ่จักว่าแต่มีน้องล่ะ เจ้าบ่ฮู้บ่จักว่าแต่มี
มี
มันเป็น เวลามันเป็นดอกแล้วยุ่มเฮาแม่นบ่
แม่น มันยุ่ม
แสดงว่าน้อง
แม่ก็ฮู้ โอ้ เราก็เอาให้คนต้มกิน
หั้นเด เจ้าก็ลองมาต้มเบิ่งเด้อซะเด้อ
ดีแล้วเนาะ บ่ต้องซื้อ
แม่น ไปหา แต่ว่ามดลูกนะ ข่อยบ่ฮู้ว่าลงขาวนี่สิรักษาได้บ่ เอาลองเบิ่งเนาะ ไปเอาลูกเอาหลานซะน้องล่ะ
สบายดีเด้อ
เด้อ สบายดีลูก เอ้ย
โอเคเนาะ ทางสาวเหมยก็ได้เข้าไปถ่ายทำทางน้องจิมมี่เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ ก็คือทางน้องจิมมี่เพิ่นได้เว้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ ทางน้องเพิ่นก็ถือว่าขากเขินหลายเนาะ ก็คือทางไฟฟ้าก็บ่มี เฮือนซานบ้านช่องเพิ่นก็บ่มีเนาะ มีก็คือว่าแหละ ก็เก่าแน่ ทรุดโทรมเนาะ อันนี้ก็คือเป็นไฮ่นาตากล้าของทางน้องจิมมี่เพิ่นเนาะ โดยก็คือทางน้องจิมมี่เพิ่นนี่ก็ เพิ่นก็ยังอยากเปิดแบบว่าเปิดใจหาคนคุยคนลมเนาะ แต่ว่าเพิ่นยังบ่ได้ว่าคิดว่าจริงจังแบบนี้ เพราะเพิ่นก็ยังถามว่าหากมักเอาบ่ ก็ยังบ่สามารถเอาได้เนาะ แต่ว่าถามว่าโอ้ลมบ่ ก็โอ้ลมได้เนาะ แต่ว่าให้มาเอาปุ๊บปั๊บน้องเพิ่นก็บ่ เพิ่นว่า ก็คือถ้าเพิ่นอยากได้เฟซและไลน์ทางน้องจิมมี่เนาะ สามารถเอาได้นำเฮาก็ได้เนาะ เพราะทางสาวเหมยนี่ก็มีเฟซมีไลน์น้องเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ <laughs> มาฮอดนี้ขอบุญขอบคุณทาง FC สาวเหมยเนาะ ที่ติดตามและรับชมสาวเหมยมาโดยตลอด มาฮอดนี้สาวเหมยสิขอโตเมือก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสบายดี